เฮียหน่อยเจอกระแสดราม่าแซะแรงแค่เกาะกระแสหมอลำหวังทำธุรกิจ พี่น้องขา มื้อนี้สาวไอจะมาเล่าเรื่องนี้แล้วก็ประเด็นนี้สู่พี่สู่น้องฟัง ก่อนอื่นสิมาเล่าเรื่องนี้ก็ขอกราบสวัสดีนะคะ FC แฟนคลับ มิตรรักแฟนหมอลำ กราบสวัสดี FC แฟนคลับเฮียหน่อย แล้วก็อีสานนครศิลป์กันด้วยนะคะ พี่น้องขา มีอยู่ทุกวงการ มีอยู่ทุกที่ เจอกันทุกคนจริงๆ สำหรับคอมเมนต์แซะนะคะ คอมเมนต์ลบๆนะคะ วิจารณ์ดราม่าต่างๆเนี่ย อย่างเฮียหน่อยนะยังเจอนะคะ เนี่ยเราเพิ่งได้ไลฟ์สดนะคะ พูดถึงประเด็นนี้ว่าตัวเองเนี่ยก็เจอประเด็นดราม่าโดนคอมเมนต์แซะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไร เดี๋ยวสาวไอซิมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ อย่างเฮียหน่อยนะคะ ทุกคนรู้จักในนามเฮียหน่อย ซึ่งเป็นผู้บริหารของอีสานนครศิลป์ แล้วก็มีรายการชื่อดังนะคะ อย่างหมอลำไอดอล แล้วก็เนี่ยช่วยบอสโจดูแลนะคะ หมอลำนะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะมีผลงานเพิ่มเติมก็คือลำเพลินฝังเพชร ช่วงนี้นะคะ เฮียหน่อยเนี่ยงานชุมงานเยอะจริงๆนะคะ เกี่ยวกับหมอลำเนี่ย งานเพิ่นเยอะจนแบบว่าล้นมือ แล้วก็ได้ให้บอสบิ๊กเนี่ยแหละ บิ๊ก ธิติวุฒินะคะ ไปช่วยบริหารนะคะ อีสานนครศิลป์ เพราะว่างานเยอะมากตอนนี้ ซึ่งในไลฟ์นะคะ เฮียหน่อยได้บอกว่านะ คอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์มาวิจารณ์มาแซะเนี่ย เป็นคอมเมนต์ทั่วไปแค่มาวิจารณ์มาแซะนะคะ แค่เป็นข่าว gossip นินทาอะไรอย่างเงี้ย แกก็ไม่ได้ติดใจปล่อยผ่านอยู่แล้ว งานตัวเองก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แต่บางคอมเมนต์เนี่ยก็อยากจะมาอธิบาย มาชี้แจง เพราะว่าบางที FC บางคนไม่เข้าใจ โดยเฉพาะนะคะ หุ้นส่วนของอีสานนครศิลป์ แล้วก็หุ้นส่วนของเฮียหน่อยเนี่ย อาจจะไม่เข้าใจ วันนี้ก็ขอหยิบยกคอมเมนต์ที่ได้มาแซะมาวิจารณ์เฮียหน่อยนะคะ มาอธิบาย และก็ได้บอกว่าที่หยิบยกมาพูดเนี่ย ไม่ได้มาประจาน ไม่ได้มาต่อว่าหรือมาแซะอะไรใดๆ แต่อยากจะนะคะมาเปิดใจมาอธิบายให้กับทุกคนได้รับทราบ ทั้ง FC แฟนคลับ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะหุ้นส่วน รวมถึงคนที่คอมเมนต์คอมเมนต์นี้ มาเปิดใจแล้วก็มาอธิบายให้ฟังเนาะ คนที่คอมเมนต์นะคะ เขาคอมเมนต์เฮียหน่อยไว้แบบนี้ค่ะพี่น้องคะ เฮียหน่อยสบายมาเหนือชั้นนะคะ เป็นบอสที่ร้องเล่นเต้นรำไม่เป็น แค่นำเงินมาลงทุนทำธุรกิจร่วมกินเปอร์เซ็นต์ สบายตัวไม่ต้องเหนื่อยอดหลับอดนอน วิ่งไปหาบอสโจบ้าง วิ่งไปหาบอสบิ๊กบ้างนะคะ ไปสร้างคอนเทนต์กับระดับบอสวงอื่นๆ เพื่อเป็นข่าวทางหนังทางสื่อ แถมมีรายการกุ้งฝอยตกปลากระพง คือหมอลำไอดอลทางทีวี สร้างรายได้ให้กับตนเองอีกค่ะพี่น้องขาซึ่งคอมเมนต์นี้ค่ะพี่น้องขาก็คือประมาณว่าบอกว่าเฮียหน่อยเนี่ยมาในวงการหมอลำเนี่ยแค่มาทำธุรกิจแค่วิ่งหานะคะกระแสบอสหมอลำที่มีชื่อเสียงอย่างบอสโจบอสบิ๊กแค่ไปเกาะกระแสเขาเอาเงินมาลงทุนนะคะง่ายๆสบายๆไม่ต้องทำอะไรแค่เกาะกระแสให้มีข่าวให้มีสื่อแล้วก็แค่ทำหมอลำไอดอลขึ้นมาเพื่อให้ได้เนี่ยแหละค่ะ FC แฟนคลับได้ฐานแฟนคลับได้เสียงได้คะแนนแค่นั้นเองง่ายไม่ต้องทำอะไรทั้งที่ร้องก็ไม่เป็นเต้นก็ไม่เป็นไม่ต้องอดหลับอดนอนเหมือนบอสคนอื่นเขา บอสนะคะบอสหน่อยก็ได้ชี้แจงว่าเพิ่นเนี่ยตั้งแต่เข้ามาวงการหมอลำเนี่ยเปิดใจเลยนะว่าใช่มองเห็นว่าหมอลำน่ะน่าจะทำธุรกิจได้ ถึงได้เข้ามาอยู่ในวงการนี้เริ่มแรกๆเลยเนี่ยนะคะบอสหน่อยเนี่ยเข้ามาอยู่ที่ หมอลำเสียงอีสาน ทำเสียงอีสานมาก่อนนะคะชื่นชอบแม่นกน้อยชื่นชอบเสียงอีสานและก็วัฒนธรรมนะคะหมอลำวัฒนธรรมอีสานการแสดงโชว์ต่างๆเนี่ยเพราะเฮียหน่อยนะเพิ่นมักแบบนี้มักการแสดงโชว์ต่างๆรู้สึกว่าปลื้มแล้วก็ประทับใจกับการโชว์แล้วเป็นคนที่ชอบฟังเพลงบ่ว่าสิเป็นเพลงแนวใดก็มักเบิด พอมาได้สัมผัส หมอลำได้ฟังหมอลำแล้วก็รู้สึกเนี่ยโดนหมอลำตกนะคะเข้าไปเต็มๆและก็ได้เริ่มธุรกิจด้วยกันเนี่ยแหละปั้นเสียงอีสานนะคะมาลงทุนทำเสียงอีสานทำโชว์ต่างๆเนี่ย คือมาด้วยธุรกิจจริงๆแล้วก็ได้ลงทุนเนาะพี่น้องขาลงทุนไปมากกว่า20ล้านว่าซั่น20กว่าล้านเด้ตั้งแต่เข้ามาในวงการหมอลำไม่ใช่ว่าอายุซื่อๆมาเนี่ยก็มาได้ง่ายๆเพิ่นบอกว่าเพิ่นใช้แรงใช้ทุนทั้งหมดที่มีเนี่ยมาทำหมอลำด้วยเงินถึง20ล้าน บางเงินที่ลงทุนไปนะ20ล้านพี่น้องแต่ว่าพอทำไปแล้วทำโชว์แต่ละโชว์เนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนะหลายๆคนจะมาบอกว่า20ล้านเนี่ยเยอะไปไหมเป็นล้านเลยเหรอจริงๆแล้วเราบอกว่าเยอะครับเยอะมากในการลงทุนทำหมอลำทำโชว์แต่ละโชว์บางโชว์เนี่ยเกือบล้าน สาวไอก็เคยได้ยินนะคะบอสโจพูดเช่นเดียวกันว่าลงทุนทำหมอลำเนี่ยมันใช้งบใช้ประมาณใช้เงินค่อนข้างเยอะแล้วนะคะกลับมาเนี่ยกับการค่าจ้างที่จะได้แต่ละครั้งในโชว์แต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าได้เยอะหรือว่าได้เกินอะไรมากมายหรอกมันมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นค่านะคะตัดชุดนะคะค่าอยู่ค่ากินค่าเดินทางค่าที่พักของนักแสดงรวมแล้วเยอะมากเฮียหน่อยบอกว่าเยอะมากก็ตอนที่ปิดฤดูกาลด้วยนะซึ่งตอนปิดฤดูกาลเนี่ยไม่มีรายได้เข้ามาแต่ว่าเราก็ต้อง มีรายจ่ายที่ต้องจ่ายอยู่ดี แต่ก็ขอขอบคุณบอสโจที่แนะนำนะคะ กลุ่มปิดไลฟ์สดที่ทำให้นะคะบอสหน่อยเนี่ยมีรายได้ขึ้นมา มีรายได้เข้ามาเพราะโซเชียลต่างๆ นี่แหละ คือนะคะใช่เรามองหมอลำเป็นธุรกิจในครั้งแรก แต่พออยู่ไปวันเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน มันไม่ใช่ หมอลำนะคะอาจจะไม่ใช่ธุรกิจนะคะ ตอนนี้เป็นความรักมากกว่า และถ้าจะให้มองหมอลำเป็นธุรกิจไม่ได้จริงๆ แล้วว่าเอาเงินไปลงทุนทำอย่างอื่นที่กรุงเทพได้มากกว่านี้ มาทำหมอลำจริงๆ อย่างโชว์บางโชว์ที่เพิ่นบอกว่าใช้นะคะทุนไปมากกว่าเกือบล้าน แต่ได้กลับมาแค่ไม่กี่แสน ลงทุนแต่ละอย่างไปเนี่ยลงทุนเยอะแต่ผลตอบรับที่กลับมานะคะมันไม่เท่ากับทุนที่ลงไป ถ้าจะมองว่าบอสหน่อยเนี่ยมาลงทุนนะคะเพื่อธุรกิจเพื่อหวังกำไรสบายง่ายๆนะมันไม่จริงเลย เพราะใช้ทั้งแรงใช้ทั้งทุนกว่าจะกลับมาก็ไม่ใช่แบบได้เยอะได้อะไรมากมายขนาดนั้น ได้แค่กลับมาระดับหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ที่หมอลำอยู่ได้นะคะ ด้วยเนี่ยแหละบอสโจเป็นคนบอกเป็นคนสอนว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะ สรุปก็คือเฮียหน่อยบอกว่านะคะ หมอลำเนี่ยไม่ใช่ที่จะมาทำเป็นธุรกิจได้ง่าย ถ้าจะเอาหมอลำมาเป็นธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ง่ายเลย แต่ยอมรับตั้งแต่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยคิดว่าหมอลำเนี่ยจะนะคะสามารถทำธุรกิจได้แต่วันเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน หมอลำเนี่ยไม่สามารถทำเงินทำธุรกิจได้มากขนาดนั้น แต่ทุกวันนี้อยู่ได้เพราะความรัก ซึ่งเคยลงทุนไปเยอะมากนะคะ ลงทุนไปเนี่ยสูญเสียไปเยอะมากและได้กลับมาเนี่ยไม่คุ้มกับที่ลงทุนด้วยซ้ำไปเนาะใครที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ มาต่อว่าบอสหน่อย อยากจะให้เข้าใจนะคะ มุมผู้บริหารบ้าง อย่างที่บอกค่ะบอสโจก็เคยบอกไว้ว่าเนี่ยการลงทุนหมอลำวงวงหนึ่งคณะหนึ่งเนี่ยใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะมาก อย่างชุดนะคะนางเอกคนหนึ่งพระเอกคนหนึ่งชุดประดับเพชรเนี่ยเป็นแสนเลยนะ แล้วคิดดูว่าจำนวนสมาชิกหมอลำในวงแต่ละคนน่ะถ้าคูณไปแล้วกี่คนกี่ชุดบ้าง แล้วชุดหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าทำแค่ชุดเดียวใช้ได้ทุกงานนะคะ แต่ละโชว์แต่ละงานนะคะ มันก็จะมีการเปลี่ยนชุดนะคะไปเรื่อยๆ เพื่อให้เข้าคอนเซปต์งาน ซึ่งนะคะหลายๆ คนที่เข้าใจบอสหน่อย ว่าบอสหน่อยเนี่ยหวังทำธุรกิจแค่เกาะกระแสไปหาบอสโจบ้าง ไปหาบอสบิ๊กบ้าง คนนู้นคนนี้บ้างสบายก็ได้เงินนะคะ อยากให้เข้าใจ มุมของเฮียหน่อยบ้าง แล้วก็เข้าใจในมุมของผู้บริหารบ้างเนาะพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นบอกว่านะก็เจอกระแสดราม่า โดนแซะ โดนวิจารณ์เยอะแล้วก็แรงมากนะคะ ตอนนี้ก็อยากจะออกมาชี้แจงแล้วก็พูดคุยกับ FC แฟนคลับกันสักนิดนึง และก็ได้ทิ้งท้ายว่าขอบคุณนะคะ เสียงอีสานมากๆเลยที่ให้บอสนะคะ บอสหน่อยได้เข้ามาอยู่ในวงการนี้ ไปที่ไหนนะคะ เจอใครนะคะ ไปที่ไหน ไปทำการแสดงที่ไหน หรือจะไลฟ์สด จะพูดนะคะว่าขอบคุณเสียงอีสาน ขอบคุณแม่นก ที่ให้โอกาสบอสหน่อย เฮียหน่อยได้เข้ามาอยู่ในวงการนี้ มาสร้างสีสันสร้างความสุขในวงการหมอลำให้กับ FC แฟนคลับ เฮียหน่อยนะคะ ก็เป็นผู้บริหารหน้าใหม่ไฟแรง จริงๆ แล้วแกเป็นคนเก่งนะคะพี่น้องคะ จะบอกว่าใครที่เข้ามาในวงการนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเด้ อย่างที่บอกค่ะ มันคิดอะไรหลายอย่าง นู่นนี่นั่นต่างๆ เนาะ ทั้งค่าใช้จ่าย การบริหารคน การแสดง ความคิดนะคะ ว่าเราจะพัฒนาวงไปแบบไหน แล้วจะนำเสนอในรูปแบบไหนถึงจะเป็นที่นิยม เป็นที่ชื่นชอบให้กับ FC แฟนคลับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเด้ค่ะพี่น้องคะ อ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเฮียหน่อยด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับอีสานนครศิลป์ ซึ่งตอนนี้นะคะ เปิดตัวผู้บริหารร่วมอย่างบอสบิ๊ก และก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ที่โด่งดังนะคะ ตอนนี้ทั่วฟ้าเมืองไทยคิวแน่นคิวเต็ม แล้วก็มีคนเนี่ยเข้ามาจองคิวกันแน่นแล้วตอนนี้ ใครสนใจก็รีบทักหาเฮียหน่อยนะคะ แล้วก็ทีมงานที่ดูแลสาวน้อยลำเพลินโชว์กันได้ สำหรับมื้อนี้สาวไอก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ